ดูแล้วผิวยังไม่ค่อยเนียนสักเท่าไหร่นะครับผมว่า
ใส่น้ำมันจะไม่ต้น มันยังไม่ได้การตรวจดี
ถ่านที่ออกมามันยังไม่เสถียรครับแต่คือเรา ไม่ต้องมีแต่เนาะ ปัญหาต้องแก้ไขอย่าอ้างเราไม่แก้ตัว <laughs> นี่นะครับถ่านที่เราอัดออกมามันจะเนียน เนียนเหมือนกันแต่เนียนด้านเดียวคือยังไม่สมบูรณ์ครับ แต่ตอนนี้เราจะลองเปลี่ยนตัวแกลน ตัวเกลียวตัวนี้ก่อนนะครับ เพื่อลองดูซิว่า มันหยาบเพราะอะไรมันยังไม่เนียนเนาะ ตอนนี้นั่งอยู่ในกระบะถ่าน <laughs>
ยังไม่ใช่ขาดอีกนะเรา
ตอนนี้เรากำลังผลิตถ่านอัดแท่งนะครับ ออกมาเนียนขึ้นเรื่อยๆครับผม เริ่มเป็นแท่งขึ้นเรื่อยๆละ พัฒนาต่อไปเรื่อยๆครับ แล้วรองเท้าเพื่อนไปไหนเราไม่ใส่ล่ะครับ บ้านี่คือการพัฒนานะครับ ดูจากไปเรื่อยๆขาเรา มันยังมีความหยาบอยู่นะครับมันก็ยังหยาบไปเรื่อยๆยังแตกอยู่แล้วมันก็จะเริ่มเนียนขึ้นมาเรื่อยๆเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม เฮ้ยออกข้างเลย <laughs> มัวแต่ห่วงโทรศัพท์แต่ละเรา มาเอารถยืมรถลุงไปขนไม้ ตอนนี้กำลังเดินทางไปสวนก่อนนะครับ เพื่อไปขนไม้ไม้ก็เป็นของในชุมชนพี่เขายกให้เพราะพี่เขาขนไม่ไหว เขากำจัด มัน ลำบากเขาอ่ะเขาก็เลยให้เราไปจัดการไปขนให้ซะ ก็ได้ช่วยพี่เขาทำความสะอาดด้วย ความสะอาดสวนน่ะแล้วเราก็ได้ไม้มาเผาด้วย ยืมรถลุงมาเดี๋ยวก็เติมน้ำมันให้ขายถ่านได้ก็ให้ค่ารถลุงหน่อยใช่ไหม แจ๋ว เอื้อเอื้อเอื้อเอารถมารถมา ไปละไปละใกล้ถึงบ้านละ <laughs> ถ้ามันลุกทุ่ง เกษตรกรนะครับเราเป็นเกษตรกรอินดี้ ตอนนี้จะตกล่องละ <laughs> สวัสดีครับวันนี้เรามาทำถ่านอัดแท่งนะครับ ไม่เน้นมาตรฐานไม่เน้นความงามมันเน้นติดไฟอย่างเดียวเลย ทำขายในชุมชน ก็ฟังจากเสียง ชาวบ้านในชุมชนแล้วเขาบอกว่า ต้องสวยด้วยเหรอ ขอแค่ติดไฟได้ก็พอแล้ว อ๋อโอเคเนาะถ้าอย่างนั้น เพราะคุณสมบัติจำเป็นแค่ว่าต้องติดไฟเท่านั้นก็พอเนาะ เอาละเอาละ ก็ เราดูจากองค์รวมแล้วมันก็โอเคแล้วนะครับ เพียงแต่ว่ามันคด มันจะคดเป็นอะไรนะ เนาะ ฮ่า ฮ่า ฮ่าไอ้บ้า ทดลองการใช้แล้วนะครับ ควันน้อยครับติดไฟดี เห็นไหมครับแดงดีเลยเนี่ย
ไฟทั้งนั้นนะครับ
ฉันเล่นอะไรของฉันเนี่ย <laughs> เอา มันจะเป็นยังไง ตะเอ๋คืออะไรวะ ฉันคือความต่างของสังคมนะครับ เพราะฉัน เป็นอะไรเนี่ย <laughs> ลองดูลองดูลองดู ไม่ลองไม่รู้ อ้าวครับพี่ซอย
ครับผมสวัสดีครับท่านผอครับผม
ทำไมพี่อยู่ซอยล่ะครับ
เรากำลังจะถอดสังกะสีนะครับเพราะว่าไม้มันจะดีดใส่หน้าครับ
<laughs> อ้าวสรุปแล้วมันเป็นมันมีผลใช่ไหม
มันเด้งอะเนี่ย
อ๋อ ช่างครับเราก็ขยายการผลิตนะครับ <laughs> ซ่อมต่อยาต่อ เราก็จะใช้หลักการเดิมครับผมเป็นหลักการเตาอบนี่แหละแต่ขยายการผลิต ต่อจาก เตา อัดกลายเป็นเตาอบนะครับ
งานเด้อทีมงานเด้อข้างหลังข้างหลัง
ทีมงานครับผมต้นพลังงาน ปานสมุยหมู่10ขอบคุณครับฝากติดตามและกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม บริษัทต้นพลังงานนะครับ ความฝันเราก็อยู่ ใกล้ๆข้างหน้านิดนึง อีกหน่อยนึง เราก็หาอะไรมาเล่นไปเรื่อยทำไปเรื่อย ฟาร์มเมอร์ขี้อวดนะครับฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม